สวัสดีค่ะ ชื่อน้องนะคะปัจจุบันค่ะก็คือทำงานกับ Worldwide นะคะ โดยกรอกข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ปัจจุบันมีรายได้นะคะ จากค่าลิขสิทธิ์บวกการขายนะคะ มากกว่า 100,000 บาทค่ะ
ค่ะ กรอกข้อมูลเข้ามาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ WAG นะคะ มีรายได้อยู่ที่ประมาณ ค่าลิขสิทธิ์บวกการขายนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ150,000ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออู๋นะคะ ค่ะทำงานกับ WAG มานะคะ โดยการกรอกข้อมูลค่ะ เข้ามาในอินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อหารายได้เสริมค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีรายได้กับจากกำไรจากการขายปลีกอะค่ะ ประมาณ 50,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียค่ะเดียเข้ามาทำงานที่ WAG นะคะ โดยกรอกข้อมูลเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตค่ะ และได้ทำงานกับ WAG ค่ะ อย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ได้รายได้นะคะกำไรค้าปลีกบวกกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ ประมาณ 100,000 กว่าบาทนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ เมย์มาทำงานที่ Worldwide อะค่ะ ก็คือโดยการกรอกข้อมูลเข้ามาจากระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็ตอนนี้ปัจจุบันมีรายได้จากกำไรขายปลีกแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์อะค่ะ รวมแล้วเนี่ยประมาณ 100,000 บาท
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ กรอกข้อมูลเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ร่วมงานกับ Worldwide Advertising นะคะ ก็ปัจจุบันเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ทั้งค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ในเรื่องของการขายด้วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าบาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อโน้ตนะครับ ปัจจุบันทำงานกับ WAG นะครับโดยการกรอกข้อมูลเข้ามาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ปัจจุบันมีกำไรจากการขายปลีกต่อเดือนนะครับ ประมาณ 100,000 บาท แล้วก็มีกำไรจากค่าลิขสิทธิ์ต่อเดือนประมาณ 30,000 บาทนะครับ รวมๆรายได้ทั้งหมดนะครับต่อเดือนประมาณ 140,000 บาท
กรุ๊ปนะคะได้ 6 เดือนนะคะ มีรายได้จาก ขายปลีกนะคะ 120,000 บาท ไม่เกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ ค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่45,000 บาทนะคะ รวมรายได้แล้วประมาณ 165,000 บาทนะคะทำที่WAG Group มา 6 เดือนนะคะ
ปัจจุบันนะคะมาทำงานกับ WAG นะคะ โดยกรอกข้อมูลเข้ามาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะกำไรขายปลีกนะคะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทค่ะนะคะรวมกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ อีกประมาณ 30,000 นะคะ รวมแล้วเนี่ยประมาณ 60,000 กว่าบาทขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เข้ามาเจอแว็กเนี่ยค่ะผ่านการกรอกข้อมูลจากระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ รายได้เดือนที่ผ่านมานะคะกำไรขายปลีกจากการขายนะคะมากกว่า 300,000 บาทค่ะ แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์นะคะมากกว่า 200,000 บาทค่ะ
งานกับแว็กนะคะกรอกข้อมูลเข้ามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันมีรายได้กำไรจากการขายปลีกประมาณ 50,000 บาท แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์30,000 กว่าบาทนะคะ สวัสดี
ที่ว่ากรอกข้อมูลเข้ามาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ รายได้ของเต่านะคะก็อยู่ที่ประมาณจากการขายปลีกนะคะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาท แล้วก็รายได้จากค่าลิขสิทธิ์นะคะประมาณ 20,000 บาทค่ะ
ค่ะชื่อเมย์นะคะ รู้จักกับ WAG ก็คือผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะค่ะปัจจุบันนะคะมีกำไรค้าปลีกอะค่ะบวกค่าลิขสิทธิ์ค่ะอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทต่อเดือนค่ะ
นภัสนะคะ เข้ามาร่วมงานกับแว็กโดยกรอกข้อมูลเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันนะคะ มีรายได้จากการขายปลีก 100,000 บาทต่อเดือน และก็ค่าลิขสิทธิ์นะคะ 50,000 บาทต่อเดือน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อทัศน์นะครับ รู้จัก WAG Group จากการที่คนรู้จักทำแล้วเกิดผลลัพธ์เราก็เลยขอเข้ามาด้วยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยทำงานที่เนี่ยรายได้ค่าลิขสิทธิ์บวกการขายมากกว่าเดือนละ 6-7 หมื่นบาทต่อเดือน WAG Group นะครับ
นะคะ เข้ามาทำงานที่ WAG โดยการกรอกข้อมูลเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีรายได้จากการขายปลีกแล้วก็รวมค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออาร์มนะครับ ก็มาเริ่มงานกับกลุ่ม Worldwide Advertising Group นะครับ ก็โดยการกรอกข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับผม รายได้นะครับกำไรจากการขายปลีกรวมกับค่าลิขสิทธิ์นะครับ ประมาณ 130,000 บาทครับ
ครับชื่ออั๋นนะครับตัวอั๋นเองเนี่ยเข้ามาเจอธุรกิจที่นี่ได้เนี่ยเกิดจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับคือกรอกข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็กำไรจากการขายปลีกนะครับก็คืออยู่ที่ 200,000 บาท แล้วก็ เงินจากค่าลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ที่ 170,000 บาท รวมกันแล้วเนี่ยก็คือ 370,000 บาทครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมไก่กิติโชติครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่กรอกข้อมูลมาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมมาทำงานกับกลุ่ม Worldwide Advertising Group นะครับผม ก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีรายได้นะครับจากค่าลิขสิทธิ์บวกการขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 250,000 นะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเล้งนะคะ เล้ง มาทำงานกับ Worldwide Advertising ได้นะคะ จากการกรอกข้อมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ วันนี้ค่ะมีทั้งเดือนนะคะ มีกำไรจากการขายปลีกนะคะ ประมาณเดือนละประมาณ 300,000 บาทนะคะ ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์นะคะ และมีค่าลิขสิทธิ์เดือนหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประมาณมากกว่า 100,000 บาทค่ะ
ครับก๊อฟนะครับครับก๊อฟ ทำงานอยู่กับ WAG Group นะครับผมกรอกข้อมูลเข้ามาจากระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผม กำไรอะครับจากการขายปลีกไม่รวมค่าลิขสิทธิ์นะครับ มากกว่า600,000 บาทต่อเดือนครับผม
อุ๋มพรณีนะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาทำงานนะคะ โดยการกรอกข้อมูลเข้ามาทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีรายได้นะคะ ที่ได้รับนะคะ รวมกำไรกับค่าลิขสิทธิ์นะคะ 300,000 กว่าบาทค่ะ
ชื่อยุวธิดาสมพงศ์นะคะค่ะก็ทำงานอยู่ที่ Worldwide Advertising Group อะค่ะนะคะปัจจุบันนะคะก็มีกำไรจากการขายปลีกอะค่ะสูงประมาณ 100,000 บาท ไม่รวมค่าลิขสิทธิ์อะค่ะค่าลิขสิทธิ์โดยเฉลี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 บาทต่อเดือน
สวัสดีค่ะ ชื่อปานนะคะ ทำงานกับ Worldwide Advertising นะคะ โดยกรอกข้อมูลเข้ามาทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะกำไรการขายนะคะ บวกค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์พรสวรรค์นะคะ วันนี้มาเจอกับระบบ WAG เนี่ยโดยการกรอกข้อมูลเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็วันนี้มาทำงานกับ WAG เนี่ยรายได้นะคะจากการขายแล้วก็รวมค่าลิขสิทธิ์ประมาณ1 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเบนต้องบอกเลยค่ะว่าตัวเบนเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่า WAG เนี่ยมีระบบแล้วก็มีปริมาณที่วันนี้ทำให้เบนเนี่ยสามารถทำงานตามระบบได้ง่ายขึ้นนะคะเบนเลยอยากจะฝากทุกคนว่าวันนี้ทำงานออนไลน์นะคะ ใครๆก็เปลี่ยนชีวิตได้ที่นี่ค่ะ WAG เราเท่ากับมั่นคงค่ะ